เรียกว่าก็เป็นหนึ่งคู่ค่ะที่มีแฟนคลับมากมายพร้อม support และรอคอยอยู่เสมอที่จะได้เห็นงานคู่ของเขาทั้งคู่สำหรับหนุ่มสุดฮอตแน็กชาลีและติ๊กต็อกเกอร์สาวชาวจีนน้องขุยอัน ที่ตอนนี้น้องขุยอันก็พร้อมรับงานที่ประเทศไทยแล้วค่ะ ผ่านมาแล้วสองครั้งก็ทำยอดถล่มทลาย โดยล่าสุดค่ะทางพี่เบล ทีมงานเบื้องหลังการไลฟ์ขายของของแน็กชาลีและน้องขุยอันก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องการรับงานคู่ของทั้งคู่ที่แฟนๆเชียร์อยากเห็นทั้งคู่มาไลฟ์ขายของด้วยกันค่ะ โดยพี่เบลก็บอกว่าปูทางไว้หมดแล้ว งานคู่มีแน่นอน แต่ต้องรอลูกค้าเข้าก่อนค่ะ
แล้วแบบความบังเอิญก็คือแบบ วันนั้นประชุมที่สตูเมื่อเดือนก่อนเนาะก่อนก่อนได้บ้านอะ แล้วแบบพี่เขาก็บอกว่าเออพี่เบลช่วยหาบ้านหน่อย คือก่อนมาทำเรื่องไลฟ์ ตอนช่วงที่ออกจากแพลตินัมอะเบลไปเป็นพวกนายหน้าอสังหาอยู่พักหนึ่งไงแบบดูเรื่องขายที่ดินขายบ้านอะไรเงี้ยมันก็จะมีทักษะในการแบบ ค้นหาอะไรพวกเนี้ย ที่แบบคนอื่นหาไม่ค่อยเจออะ แล้ว วันนั้นก็ช่วยหาให้พี่แจนแล้วก็ให้น้องเลือกดูอะไรเงี้ย แล้วอีกวันนัดไปดูเลย แล้วก็ชอบแล้วก็อยู่ใกล้เฉย แต่บ้านหลังนั้นดีจริงๆนะ แบบหมู่บ้านก็เงียบสงบดีอะไรเงี้ย ราคาก็สมเหมาะสม ไม่รู้ครับ บางเรื่องเรื่องส่วนตัวไม่รู้ ถึงรู้ก็ไม่บอกแม่ มันต้องมีคุยอยู่แล้ว เพราะเบลต้องคุยกับทุกคนเรื่องนี้ เพราะว่าเราจะทำงานงานแบบเบลขอน้องแบบเบลอยากทำงานจัดงานคู่ไหม เอฟ ซี อยากเห็น อ่าเราจัดงานคู่ไหมงั้นเดี๋ยวแบบลองหาลูกค้ากันดูก่อนนะหนึ่งสองสามสี่อะไรแบบนี้อ่าตกลงว่าทุกคนแบบเออเคลียร์ทางโอเคพร้อมทำงาน งั้นงานคู่มาแน่แต่ลูกค้าต้องมาก่อนอันนี้อันนี้อันนี้แจ่มๆเลย ใช่คุยเรื่องงานปกติครับ เพราะว่ามีรายละเอียดที่เบลต้องคุยเรื่องงานกับทุกคนเนาะ ฉะนั้นเราก็จะแบบ ไถามกันเฉพาะเรื่องงาน ผมพูดแต่เรื่องที่เป็นจริงและเป็นกลางนะครับ ลูกค้ารออยู่แล้วก็ได้อาจจะไม่รู้อะไรเงี้ย เพราะว่าผมก็ยังไม่ค่อยโปรโมทเท่าไหร่ เพิ่งคุยกันเร็วๆนี้เอง <coughs> ยังไม่ได้ทำแพ็กเกจแบบนำเสนอจริงจังเลย เพราะว่ามันจะต้องมีแบบหนึ่งสองสามสี่ห้าทำอะไรบ้างเงี้ยครับ เร็วๆนี้ได้เห็นแน่ คุยกันแล้วแต่ว่าทำได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง ไม่ไหนทิศทางไหน ไปเชียร์น้องนะบอกล้างทองล้างทองอะไรเงี้ยแล้วก็รอ support นี่อะไรแบบนี้ น้องแน็กเรา นี่ถ้าผมไม่พูดเรื่องน้องๆไม่มีเรื่องกาวนี่จะไม่กันเยอะขนาดนี้ไหมเนี่ย ผมเงียบก่อนเพราะว่า เพราะว่าเอ่อพญานาคยังไม่เต็มพญาพญานาคเต็มแล้วคุยต่อได้ มีสักกี่แบรนด์นะมาเข้างานคู่ของน้องๆเราอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบกำลัง ทำงานขายของให้แล้วน้องๆเราอ่ะก็มีเพื่อนๆ เอฟ ซี ที่มีกำลังซื้อสูงเพราะว่า เอฟ ซี เรารวยมาก เนี่ยแค่ของขวัญประวงประมาณ หกพัน เหรียญอะไรเงี้ยโอ้โหกระจอกจิ้มตึกเดียวไม่รู้สึกหรอกโอ้โห เอฟ ซี เรารวยมาก จริงไหม ด้อมเรารวยมากขายอะไรก็ล้านแตกอะไรแบบนี้เวลาไปโม้ลูกค้าแต่ว่าเพื่อนๆต้องสนับสนุนการโม้ของผมให้มันเกิดขึ้นจริงนะครับแบบคุณลูกค้าครับเนี่ยเออเนี่ยขายอะไรน้องๆผมเนี่ยยอด ซื้อถล่มทลาย ขายดีมาก โห เอฟ ซี เรารวยมาก แบบไม่ได้รวยธรรมดานะซื้อใช้ไม่พอนะซื้อแจกทั้งหมู่บ้านปากซอยยันท้ายซอยอะไรอย่างงี้นี่ ดูพี่น้ำตาลพี่ลิลลี่เป็นตัวอย่าง ทำแจกแจกหมู่บ้านไม่พอเอาไปทำบุญตามมูลนิธิที่ต่างๆอีกโอ้โห หรือใครไม่มีกำลังซื้อเข้ามาที่กดไลค์กดแชร์กันสนั่นยอดวิวยอดกดลงตะกร้านี่เป็นล้าน มันจะได้มี value ครับพอมันมี value มันคุ้มค่าปุ๊บงานเข้า งานคู่ มาแน่นอน ไม่วันที่เก้ามีวันที่เก้ากับพี่เชนธนามีครับ มีสองงาน ตอนนี้ แล้วก็วันที่ยี่สิบแปดมีทั้งไลฟ์พี่แฮกพลันยู แล้วก็มีไลฟ์ของน้องขุยอันโชคดีนะที่อยู่ตึกเดียวกันไม่งั้นพี่แยกร่างไม่ได้แน่เพราะพี่ดูทั้งสองคนเลยของพี่แฮกก็จะมีของแบรนด์ที่แบบ คือทุกคนส่วนใหญ่อะจะมีจุดขายที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นสินค้าจะไม่ค่อยเหมือนกันเพื่อนๆไป support เพื่อนๆเบลได้นะครับเวลาเบลร่วมงานกับใครอะ เบลมักจะ เลือกสินค้าที่ไม่ค่อยชนกันเพราะเบลรู้อยู่ว่าแบบเพื่อนๆรู้จักอืมก็บ็อกเซอร์ชาลีไงบ็อกเซอร์ชาลีมาแล้วอันแรก
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ